บอย มึงเข้าห้องน้ำมึงเสียจักบาท
เสีย 5 บาท
ห้องน้ำผู้หญิงแหม
เออ 5 บาท
เอาห้องน้ำผู้ชายคือ 10 บาท
จักแล้ว หมู่ข่อยไปหมู่ข่อยก็เสีย 5 บาทหมด
เอาเนาะ กูย่างเข้าไปที่เก็บทีแรก 5 บาทบ่
เออ
กูย่างออกมาเก็บอีก 5 บาท ก็เป็น 10 บาทตั๊ว กูเลยว่าเก็บค่าหยังครับ ค่าตดพะนะ อ้าว ตดซื่อๆ ก็สิเก็บของกูจังซี่ โอ้ย มาเฮ็ดเป็นตาหน่ายแท้ สิเก็บฮอดค่าตดมันแหม ว่ากูก็บ่เคยเห็นดอก แต่ 5 บาทก็แพงพอแฮงแล้ว ยังสิมาเก็บกูอีก 5 บาท ค่าตดพะนะ ว่ามาเฮ็ดเป็นตาหน่ายแท้ โอ้ย คันสิตดเสียเงิน กูก็ตดมาแต่บ้านเท่านั้นเนาะ
เขาถาม
สิแล่นมาตดหยังงานทุ่งศรีเมืองปานนี้
เขาถามเจ้าบ่ว่าเจ้าไปเยี่ยว เจ้าไปหยัง
เอ้า กูไปเยี่ยวกูก็ตดธรรมดา กูก็บ่ได้ตดแฮงจังซี่ กูตดแป๊บทำนี่แหม เก็บกู 5 บาทแหม
เจ้าก็ตด เขาก็เสียค่าตด
โอ้ย กูก็เงิดหลาย แต่ 5 บาทกูก็ว่าแพงพอแฮง ยังได้มาเก็บค่าตดนำกูอีก 5 บาท
เอ้า ให้บอกเก็บตด
คันสิฮู้จักว่าเสียค่าตด 5 บาท กูก็ตดมาแต่บ้านพู้นแหล้วเนาะ กูสิแล่นมาตดหยังไกลก็ได้ มาเฮ็ดเป็นตาหน่าย แต่ขนาดกูตดกับเยี่ยวซื่อๆ ก็ยังเก็บ 10 บาท ซะว่ากูขี้พร้อมสิบ่ 400 สิบ่เสีย 400
โอ้โห เป็นตาหน่ายแท้ เขาเสีย 5 บาทหมด
ตั้งบาท